โอ้ยเฮ้ย ถาวรมา2อัน เอาเร็วทำไมมันออกง่ายอย่างนี้วะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วได้หัวมาเฉยฮัลโหลเจ้ากระสบายดีท่านผู้ชมทุกชามาอยู่กับคอยบาเวสจากช่องสายแจกหาแสนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็มี ภารกิจหรือกิจกรรมมา ให้ท่านผู้ชมได้เสียตังค์กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ เข้ามา สุ่มกันเลยนะครับมีอัปเดตมาใหม่นะครับนั่นก็คือ หนวดหรือเขาพวกนี้นั่นเองนะครับนะครับ เป็นไง นี่ครับ หนวดมาใหม่นะครับเป็นหนวดสีดำๆนะครับท่านผู้ชมนะ ผมเลยอย่างชอบเลย เรากดเข้ามาที่กล่องเลยครับ ปิดไว้เหรอ นี่ครับมีหนวด มาใหม่นะครับเป็นหนวดดำนะครับแล้วก็ หนวด ซานต้า หนวดซานต้านะครับ ที่ว่าเมื่อก่อนเป็นของแรแล้วก็ทุกคนอยากได้นะครับ เนื่องจากมี สตรีมเมอร์คนหนึ่งเขาใส่นะครับแล้วเขาเล่นเก่ง แล้วคนหลายๆคนก็อยากได้แล้วมาแต่งตัวตามอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม แต่นี่คือมาใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่เป็นไงครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ19เพชรต่อกล่องนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อันนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 4ใช่ไหมฮะ น่าจะจนถึงวันที่ อุ้ยหลายวัน ได้ข่าวมาว่ามันน่าจะหมดวันที่25หรือเปล่า หรือ15นี่แหละประมาณนี้ครับหลายวันอยู่ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เติมเพชรก็ไม่ต้องเสียใจครับไม่ได้มาวันเดียวแน่ๆได้ยิน GM บอกว่าไม่15ก็25นี่แหละนะครับนะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ยกธงมาปิดเป็นแว่นตาเฉย โอ้โหหน้ากากกางเกงใน <laughs> ผ้าปิดตากางเกงใน โอเคนะครับอันนี้มันเป็นกล่องสุ่มนะครับว่า เราจะได้ถาวรหรือว่ารายวันนะครับ คือของพวกนี้เชื่อได้เลยว่าผมมีแค่ อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม มีอ่ะ โอ้ยรหัสนี้ผมไม่มีลืมไปครับ งั้นเราก็จัดเลยครับ10กล่องนะครับนะ10กล่องก็190เพชรนะครับ ไม่มีส่วนลดนะครับ จัดไปครับ โอ้ยเฮ้ย ถาวรมา2อัน เอาเร็วทำไมมันออกง่ายอย่างงี้วะ ฮะ เฮ้ยออกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหหนวดสีขาวๆ เฮ้ยผมได้มาแล้วครับท่านผู้ชม เอาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ผมได้หนวดขาวมาแล้วครับท่านผู้ชมกดทีเดียวอะ10กล่องอะเสื้อผมนี่ครับ กดทีเดียว10กล่องนะครับ ได้เฉยเฮ้ย ลองดูอีกนะแล้วเราจะสุ่มเอาสีดำนะครับ ไว้พอราคามันถูกมากนะครับ10กล่อง190เพชรเองนะครับจัดไปครับ เอ้า ถาวรหมดเลย เฮ้ย เอ้านี่ก็ถาวรอีก เอ้ยมันออกง่ายมันออกง่ายครับมันออกง่าย แต่ว่าสีดำอ่ะมันออกยาก เอ้ยผมมีแล้วนะเดี๋ยวนะผมจะนับให้ดู1 2 3 4 5 6ผมมี6แล้วตอนเนี้ย ผมหมดไป อันนั้นก็180 180ผมหมดไปประมาณ380นะครับใช่ไหม ผมหมด380เพชรนะครับนะ แต่ผมจะจัดอีกครับ ลองดูทีละกล่อง จับไปเลยครับ10กล่องนะครับสุดท้าย3 วันล้วนๆมาครับ อ้าวถาวร มาอีกแล้ว2เฮ้ยทำไมมันคุ้มจังวะ เฮ้ย คุ้มนะนี่ จะไปสัก5กล่องครับ ไปครับ ออกซ้ำนะครับ แต่ว่าสีดำน่ะไม่ออกอะฮะออกยาก จัดไปครับ10กล่องสีดำเผื่อจะออก เห็น ช่องหนึ่งเขาบอกว่าหมดน่ะ 3,000 กว่าเพชรเลยนะครับ ถ้าอยากได้หนวดสีดำต้อง เป็นสายเติมหน่อยนะครับนะ แต่ผมเนี่ยไม่ใช่สายเติมนะแต่ว่า GM เขาเห็นใจครับ เขาจัดให้ผมแน่ๆ อ้าวถามว่าไม่อีกสรุปแล้วผมเหลืออันเดียวเนี่ยตอนเนี้ยเหลือ2อันนะ3อันเฮ้ยเหลือเยอะเลยเหรอ คือยังไงเนี่ย อ่ะขอสักหน่อยฮะ10อัน ดีกว่าหมด 3,000 เพชร มาครับ ขอครับถาวร เอ้ยมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ผมก็หมดไปประมาณเกือบ1,000เพชรแล้ว ก็จะพอแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเกือบนะ น่าจะหมดแล้วล่ะ1,000เพชรอะเมื่อกี้ หรือเปล่า นะครับ 10 20 30ใช่ยังไม่ถึงนะครับ เกือบ1,000เพชรเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนรองเท้านี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่ผมยังไม่ได้ก็คือชุดนั่นเองนะครับ อีกครั้งเท่าไหร่นะ25เพชร จัดไปครับ มีส่วนลดไหม ไม่มี ออกมาครับ เฮ้ย เอาแล้ว กางเกงมาเฉย เอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ก็คนมันดวงดีครับผม ดีนะที่สุ่มไปแล้วหัวนี่ไม่ออกมาเลยอะ โอ้โห เกิน ทำไมผมโชคดีจังวะ เนี่ยผมมีแล้วอะ ทำไมอะเขาผมมีแล้วอะ มีแล้วอะครับ ไหนกางเกงอันไหน เนี่ย ก็อย่าง ผมจะจัดไปอีกนะครับ หมดก็ช่างนะฮะ ผมไม่ชนนะฮะ ผมจะจัดไปอีกสัก200นะครับ สัก10กล่องอีกนะฮะ จัดไปครับ โอ้โหยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยดวงดีจังวะ โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว ได้หัวมาเฉย โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ เจ้าจอร์จมันยอดมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะมาแต่งตัว นี่ไงครับ กางเกง ดูรองเท้าครับ รองเท้า กางเกง หัวครับ ดูหัว เฮ้ย รับเพชรเกินครับก่อนอื่นนะฮะ โอ้ย ผมหมด1,000เพชร ผมไม่เสียดายแล้วเนี่ย ผมได้มาโคตรเยอะครับท่านผู้ชม นะครับ ผมได้มาเยอะจริงๆนะครับ โทเค็นเนี่ยมีกระเป๋า สกินจิ้งจอก วันนั้นผมรับเอาสีไหนวะ จิ้งจอกที่มี skin อะ เช็ดจิ้งจอก ผมลองรับตัวนี้แล้วกัน สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ เอา แสดงว่าเป็น skin นี่ว่ะ ถ้าได้ตัวมา มันจะออกมา2อันนะ ผมรับผิดอันหรือเปล่า เปิดครับ อ้าว ได้มาจริงๆด้วย เอ้ย เป็นไง ฮือฮือฮือ เฮ้ย ทำไมผมโชคดีจังวะ จริงๆนะ ผมบอกได้เลย ผมก็โชคดีอะ คนตรงนี้ก็อย่างนี้แหละครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ว้าว โอเคนะครับที่เหลือเราก็มาแลกชิ้นส่วนความทรงจำกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ของที่เราได้มากันดีกว่านะครับนะ แลกเข้าไป ไม่มีอะไรนอกจากโมโค มาเข้า กดเข้ามาที่ ห้องแต่งตัวกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือผมได้มานะครับ มีหนึ่ง อย่าง แล้วก็จะมีโยซับบิลุมิกานะครับ1 2 3 4 5 5นี่ไม่ได้ถาวรนะ6 6ก็ไม่ได้ถาวรนี่ว่ะ นี่ครับของแท้เลยครับไง นี่ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ด้วย ไม่ถาวร นี่ถาวรถาวรครับ ถาวรครับ ถาวรครับนี่นะครับของที่เราได้มาทั้งหมดนะครับโอ้โห แต่ละอย่าง กางเกงในก็ปิดตา แล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้ย เป็นเสื้อของผู้หญิงนะครับแต่ว่าใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะใส่สูทนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนกางเกงนะครับก็นี่นะครับที่ผมได้มาใหม่นะครับ แล้วก็มีรองเท้าของผู้หญิงด้วย แล้วก็มีรองเท้านี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมใส่นี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีชุดนะครับชุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับมาใหม่นะครับนะ ก็ว้าวๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเขามาให้เป็นชุดนะครับ เป็นชุดมา เนาะ นะครับ อะไรไปไกลแล้วเนี่ย เป็นชุดนี้มานะครับโอ้โห ผมก็โคตรโชคดีเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ก็ได้อะไรมาอีกโอ้ยหลายอย่าง หลายอย่างอยู่เนาะนะครับ นี่ แต่งตัวเสร็จยังเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ หัวเข่าอยู่ไหนวะ หัวเข่าอยู่นี่โอเค โอเคนะครับสำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดเป็นกำลังใจให้กับซังสายแจก5 แสนสาวด้วยเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ มาบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายเด้อนะครับ
Chegou a hora,
โย่ what's up
solta o som.
ตึกตึกตึก